มีอะไรแม่เรียกอยู่นั่นเลยรำคาญ
ฉันจะพาแกไปทำธุระด้วยหน่อย
นี่น่ะเหรอ ที่เธอคุยนักคุยหนาว่าสวย
น้องแพรวเนี่ยเขาเป็นหลานสาวอีฉันเอง
แม่เอาฉันไปย้อมแมวหลอกอีกคุณนายเหรอ
หลอกเหลิกอะไรกันฉันก็แค่อยากให้แกได้ดี แพรว อีแพรวเปิดประตูให้ฉันหน่อยสิ
โอ๊ยแม่จะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยคนจะหลับจะนอน
เฮ้ยอีลูกคนนี้นี่จะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหน ตื่น
มีอะไรแม่เรียกอยู่นั่นเลยรำคาญ
แกไปรีบไปอาบน้ำแต่งตัวได้ละฉันจะพาแกไปทำธุระด้วยหน่อย
โอ๊ยแม่แล้วแม่ไม่ไปเองล่ะเอาฉันไปด้วยทำไม
เฮ้ยจะไม่ถามสักเรื่องได้ไหมเนี่ย ฉันบอกให้ทำอะไรก็ไปทำเถอะนะ
เอองั้นแม่ก็รอก่อนละกัน
ให้มันไวๆด้วยล่ะ สวัสดีค่ะคุณสุ
มา นั่งนี่ก่อนมา
ค่ะ
นี่น่ะเหรอ ที่เธอคุยนักคุยหนาว่าสวย
ก็ใช่นะสิคะ น้องแพรวเนี่ยเขาเป็นหลานสาวอีฉันเอง เพิ่งมาจากต่างจังหวัด น้องแพรวเนี่ยเขาเป็นเด็กเรียบร้อยใส่ซื่อ แล้วก็ยังเป็นแม่บ้านแม่เรือนอีกนะคะ
อ้าว หลานหรอกเหรอ หน้าตาก็ละไม้คล้ายหล่อนอยู่นะฉันก็นึกว่าลูกซะอีก
หลานค่ะหลาน
ก็ใช้ได้อยู่นะ มา ตามฉันมา
นี่แม่ แม่เอาฉันไปย้อมแมวหลอกอีกคุณนายเหรอ
หลอกเหลิกอะไรกันฉันก็แค่อยากให้แกได้ดี
แม่ไม่ต้องมาโกหกฉันหรอกกี่ครั้งแล้วที่แม่ทำกับฉันแบบนี้ นี่แม่ไม่คิดจะไปทำงานอย่างอื่นบ้างเหรอ
ฉันเป็นลูกแม่นะเอ๊ะอีนี่กูแม่มึงนะกูให้มึงเกิดมากูจะทำอะไรกับมึงก็ได้
อ๋อแล้วแม่เคยถามฉันหรือเปล่าว่าฉันอยากเกิดมาไหม ถ้าฉันเลือกได้อะฉันก็ไม่อยากเกิดมาหรอกโดยเฉพาะเกิดมาเป็นลูกแม่
เออมึงไปเลยนะ แมวมึงไม่สำนึกบุญคุณเลยมึงคิดเหรอถ้ามึงไปได้ดีมึงไม่ต้องกลับมา ฮัลโหล ว่าไงคะเสีย
แอนนา เงินที่กู้ไปถึงกำหนดคืนแล้วนะ
เสียขา ยังไม่มีเงินเลยค่ะ เดี๋ยวเสียเอาดอกไปก่อนได้ไหมจ๊ะ
ดอกมันก็บานแล้วนะ ถ้าวันนี้ไม่จ่ายก็ย้ายของได้เลย
เออเสียคะ เอาอย่างนี้ไหมคะ
ทั้งหมดเนี้ยมันเป็นฝีมือของแม่ใช่ไหม
อะไรของแกเนี่ย จะบ้าเหรอ อยู่ๆมาเฟี้ยงข้าวของใส่ฉัน
มันไม่มากไปหรอกถ้าเทียบกับสิ่งที่แม่ทำกับฉันอะ ฉันถามแม่หน่อยเถอะ แม่เคยรักฉันบ้างไหม เคยห่วงใยฉันจริงๆบ้างไหม
แพลว แม่ขอโทษนะลูก แม่ผิดไปแล้ว แม่ไม่มีทางออกจริงๆลูก
พอเถอะแม่ ฉันเหนื่อย ฉันเบื่อที่จะต้องมาฟังคำโกหกของแม่ ต่อไปเนี้ย ฉันจะไม่อยู่ให้แม่เห็นหน้าอีก หนี้แม่ก็หมดแล้ว ฉันขอเถอะนะแม่ ฉันขอไปใช้ชีวิตที่ดีของฉันเถอะนะ
แพลว